ก็สวัสดีชาวสวนยางทุกท่านครับ วันนี้จะพามา
ทาฮอร์โมนเร่งน้ำยาง
ตัวนี้เป็น
ฮอร์โมนเร่ง
ขนาด สองจุดห้า ถ้าเราจะเร่งน้ำยางเราก็
ต้องดูแลรักษาเขาด้วย
ตัวนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยคุณสมบัติของเขาก็ บำรุงต้นและใบนะครับ ถ้าฉีดพ่นลงทางดินก็ช่วยให้รากของเขานี่หาอาหารได้เก่งนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปก็คือ ต้องบำรุงต้นด้วย ถ้าเราจะเร่งน้ำยาง
ฮอร์โมนเร่งน้ำยางขนาด สองจุดห้า ไหลดีขนาดไหน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม
อันนี้เป็นถังฉีดปุ๋ย ยี่สิบ ลิตรนะครับ อันนี้ก็ประมาณ ห้าสิบซีซีนะครับ อันนี้เป็นขวด นี่ ก็เขย่าก่อนเปิดนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เดี๋ยวเราไปดูวิธีฉีดกันเลยครับ ฉีดแบบนี้นะครับ เปียกชุ่มนิดนึง